บทที่ 256 มีบทบาทสำคัญ คุณทำมันโดยตั้งใจใช่ไหม เปิดตาของคุณแล้วมองเห็นได้ชัดเจน ไม่มีช่างแต่งหน้าคนไหนในบริษัทของคุณที่สูงกว่ามาตรฐาน ทำไมคุณไม่ปล่อยให้คนอื่นบอกคุณว่าระดับของคุณไม่ถึงระดับ นี่คือหน้าของฉัน ฉันอยากแต่งหน้าให้ดูดีผิดไหม บริษัทใหญ่อย่างคุณหลงเถิงไม่สามารถจัดหาช่างแต่งหน้าที่มีคุณสมบัติเหมาะสมได้หรือ ฉันไม่ต้องการให้คนแบบพวกเขาในระดับนี้มาเลียรองเท้าของฉันด้วยซ้ำ ทุกคนในห้องแต่งตัวต่างตกใจกับการเคลื่อนไหว แต่ละคนกัดปากแน่นไม่กล้าที่จะหายใจออก คุณหยู ผู้ช่วยที่อยู่ด้านข้างรู้สึกเขินอายและอยากจะอธิบายแต่เขาไม่รู้จะเปิดปากอย่างไร เมื่อเห็นการปรากฏตัวของหยานโหรรัน หยูรันรันก็ไม่ได้สนใจที่จะพูดอะไรเลย หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วเธอก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเดินออกจากช่างแต่งหน้า และโทรหาเพื่อนร่วมงานที่ดูแลการรับรองในแผนกปฏิบัติการ ลองดูสำหรับฉันหลังจากที่หยานโหรรันเข้ามารับการรับรอง เธอก็ทำโครงการสำเร็จไปหลายโครงการ ความคืบหน้าการรับรองไปถึงไหนแล้ว คนที่รับโทรศัพท์ตอบรับด้วยความเคารพแล้วจึงรายงาน ผู้อำนวยการอยู่เป็นแบบนี้ตั้งแต่หยานโหรรันเข้ามารับหน้าที่รับรอง การถ่ายภาพนี้จึงเป็นโปรเจกต์แรกที่เธอเพิ่งเริ่ม ในบรรดาศิลปินในยุคเดียวกันที่ยอมรับการรับรองและเริ่มทำงาน หยานโหรรันคือคนที่ทำงานช้าที่สุด หยูรันรันไม่แม้แต่จะยกเปลือกตาขึ้น เอาล่ะฉันเข้าใจแล้ว ในห้องแต่งตัวหยานโหรรันและผู้ช่วยของเธอนั่งอยู่ในเล้า ซิสเตอร์โหรรันคุณไม่ควรเข้มแข็งขนาดนี้ตอนนี้ ท้ายที่สุดแล้วนี่คือการรับรองครั้งแรกของคุณหลังจากการ comeback น้ำเสียงของผู้ช่วยมีความกังวล แต่คำพูดของเขาได้รับการเตือนอย่างระมัดระวัง เมื่อมองดูสีหน้าของเขาเขาคงจะกังวลมากจริงๆ หยานโหรรันจะไม่เห็นมันได้อย่างไร แน่นอนว่าเป็นเพราะหยูรันรันคนที่ปล้นทรัพยากรของเธอ เหวินเซียที่จัดการรับรองนี้ให้เธอในเวลานั้น เมื่อเธอพบว่าบุคคลที่รับผิดชอบคือหยูรันรัน เธอก็แอบสาบานว่าจะให้หยูรันรันเริ่มต้นได้ดี คนอย่างหยูรันรันจะไม่มีความทรงจำที่ยาวนานโดยไม่มีความเจ็บปวด เมื่อคิดเช่นนี้เธอก็เม้มปากแล้วพูดประชดว่า คุณรู้อะไรไหม ฉันเป็นผู้สมัครที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการรับรองนี้ และพวกเขาจะไม่เข้ามาแทนที่ฉันจริงๆ ฉันแค่อยากทำงานให้ดีที่สุด เมื่อได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของผู้ช่วยก็เต็มไปด้วยความผิดหวัง พี่สาวโรรันฉันรู้ว่าคุณมีความนับถือตนเองและความภาคภูมิใจ แต่แม้ว่าคุณจะต้องการทำงานให้ดีที่สุดจริงๆ คุณก็ควรคำนึงถึงชื่อเสียงของคุณคุณทำได้ อย่ารอช้าแบบนี้ถ้ายอมถ่ายจะอธิบายให้สื่อฟังยังไง หยานโหรรันดูไม่แยแส พูดมาสิ ยังกลัวเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า นอกจากนี้ฉันอยากให้เธอบอกบัญชีการตลาดเหล่านั้นจริงๆเพื่อที่ฉันจะได้ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นั้นเพื่อทำให้มันเป็นกระแส ยังไงก็ตามฉันเพิ่งกลับมาตอนนี้ ถ้าเธอทำอย่างนี้จริงๆเธอก็จะช่วยฉันได้มากจริงๆฉันควรจะขอบคุณเธอแทน ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกหมดหนทางราวกับว่าเธอกำลังจะจมน้ำ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ผู้ช่วยได้รับโทรศัพท์อีกครั้ง จากบุคคลที่รับผิดชอบในการจับคู่สื่อส่งเสริมการขายการรับรอง เพื่อกระตุ้นให้พวกเขาถ่ายภาพโปรโมทเซสชั่นแรกให้เสร็จอย่างรวดเร็ว ขอโทษขอโทษเข้าใจแล้วโอเคโอเค เราจะยิงมันให้เร็วที่สุด ฉันปล่อยให้คุณรอมานานแล้ว ฉันขอโทษจริงๆหลังจากรับโทรศัพท์แล้วผู้ช่วยก็ดูกังวลมากขึ้นไปอีก พี่สาวโรรันพวกเขาโทรมาอีกครั้งเพื่อกระตุ้นฉัน เราควรไปถ่ายทำโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้น หยานโรรันคลายเกลียวถ้วยเก็บความร้อนของเธอแล้วเขย่าน้ำผึ้งใส คุณกลัวอะไร ให้พวกเขารอ เนื่องจากเป็นการถ่ายภาพ ฉันจึงต้องขอให้พวกเขาหาช่างภาพและช่างแต่งหน้าที่ดีที่สุดสำหรับฉัน มันไม่ดีที่สุดฉันก็ไม่ถ่ายรูป แต่ เมื่อผู้ช่วยเปิดปากของเธอและกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง หยานโรรันก็เหลือบมองเธออย่างไม่อดทน โอเคหยุดพูดได้แล้ว คุณอยู่กับฉันมานานแล้วแต่ทำไมคุณถึงยังโง่และปรับตัวไม่ได้เลย ลองคิดถึงฉันสิหยานโรรัน ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาฉันเคยเป็นนักจราจรชื่อดัง แม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแต่ชื่อเสียงและความแข็งแกร่งของเธอก็อยู่ที่นั่น อย่างไรก็ตาม เธอเป็นเพียงช่างแต่งหน้าตัวเล็กๆไม่ต้องกังวลพวกเขาจะไม่ได้อย่างไร เมื่อได้ยินสิ่งนี้ผู้ช่วยก็มองดูหยานโหรรันด้วยสายตาที่เย็นชาและเยาะเย้ยเล็กน้อย พี่สาวโหรรันอย่าลืม ผู้คนจากโลกภายนอกพูดว่าหลังจากยอมรับการรับรองของหลงเถิงแล้ว พนักงานของพวกเขาก็รังเกียจศิลปินที่ทำตัวเหมือนคนดัง นี่คือหลงเถิงในที่สุด อย่าลืมนอกจากพนักงานที่นี่แล้ว นอกจากนี้ยังมีเจ้าชายกระทืบผู้สามารถทำให้เมืองหลวงสั่นสะเทือนได้ด้วยการกระทืบเท้าเพียงครั้งเดียว คุณทำให้เขาขุ่นเคืองซิสเตอร์โหรรัน คุณยังต้องการอนาคตของคุณหรือไม่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ท่าทีใจร้อนของหยานโหรรันเดิมก็เปลี่ยนไปทันที จากนั้นในที่สุดเธอก็นั่งตัวตรงและพูดอย่างหมดหนทางว่า ฉันไม่ได้พยายามที่จะเป็นเรื่องใหญ่ ฉันพูดไปแล้วฉันแค่มุ่งมั่นเพื่อความเป็นเลิศ ขณะที่เธอพูด เธอก็หยิบถ้วยกระติกน้ำร้อนขึ้นมาแล้วจิบน้ำผึ้ง ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ไปไกลเกินไป อย่างนั้นพอเขาโทรมาหาเราเป็นครั้งที่สองเราก็จะลุกขึ้นมาใหม่ สิ่งนี้ทำให้เราดูมีเกียรติเข้าใจไหม ผู้ช่วยถอนหายใจด้วยความโล่งอก โอเคตกลง ยังไงก็ตามคุณควรติดต่อช่างแต่งหน้าส่วนตัวของฉันตอนนี้ และบอกเธอว่าฉันยังไม่คุ้นเคยกับการให้คนอื่นมาแต่งหน้าของฉัน ดังนั้นให้เธอมาจากบ้าน ผู้ช่วยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งไม่สามารถโต้ตอบได้ พี่โรวันช่างแต่งหน้าส่วนตัวของคุณมาแล้ว แล้วทำไมถึงต้องใช้ของหลงเถิงล่ะ หยานโรรันเหลือบมองเธออย่างสิ้นหวัง คุณรู้อะไรไหมนี่คือช่างแต่งหน้าของหลงเถิง เราต้องทดสอบทักษะของพวกเขาเสมอ ผลลัพธ์ยังคงไม่เป็นที่น่าพอใจอย่างที่ฉันคาดไว้ แต่มันไม่สำคัญหรอกช่างแต่งหน้าส่วนตัวของฉันก็อยู่ที่นี่แค่ขอให้เธอมาที่นี่ ผู้ช่วยพยักหน้าด้วยความยากลำบาก ออกไปแล้วระหว่างทางพวกเขาบังเอิญพบกับหลานเทียนเทียน ซึ่งรับผิดชอบในการไปรับพวกเขา หลานเทียนเทียนได้ยินว่าหยูรันรันกำลังมา และหลังจากเสร็จสิ้นสิ่งที่เขาทำอยู่เขาก็รีบไป โดยไม่คาดคิดเขาจะได้พบกับผู้ช่วยของหยานโหรรันอย่างเร่งรีบ เฮ้คุณไม่ใช่เสี่ยวเฉิงผู้ช่วยของหยานโหรรันใช่ไหม หลานเทียนเทียนจำเธอได้ในทันที เสี่ยวเฉิงพยักหน้าอย่างรวดเร็วและกล่าวสวัสดี สวัสดีครับพี่หลาน ทำไมคุณถึงรีบขนาดนั้นล่ะ อีกอย่างฉันได้ยินมาว่าคุณหยานโหรรันยังไม่เริ่มถ่ายทำเลยเหรอ เธอประสบปัญหาที่แก้ไขไม่ได้หรือเปล่า มีช่วงเวลาแห่งความลำบากใจบนใบหน้าของเสี่ยวเฉิง เขาบอกหลานเทียนเทียนทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ สาเหตุและผลรันรันคนพวกนี้เป็นใคร เห็นได้ชัดว่าหยานโหรรันคนนี้มีช่างแต่งหน้าส่วนตัวของเธอเอง แต่เธอยังคงยืนกรานที่จะจัดหาช่างแต่งหน้า ถ้าเราจัดหาให้เธอเราก็จะเลือกว่าจะเลือกอันไหน บทที่ 257 การโจมตีลดมิติ ฉันมั่นใจจริงๆฉันรู้สึกผิดจริงๆที่ทีมช่างแต่งหน้าของบริษัทเรา เห็นได้ชัดว่านี่เป็นทีมที่แต่งหน้าให้กับซูเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติ แต่เมื่อพวกเขามาถึงบ้านของหยานโหรรัน พวกเขาก็กลายเป็นช่างแต่งหน้าที่ได้กว่าโดยสิ้นเชิง ฉันไม่รู้จริงๆว่าเธอสูงส่งเรื่องอะไร หลานเทียนเทียนหายใจเข้าลึกๆและทันใดนั้นก็วางขวดน้ำแร่เย็นในมือลงบนโต๊ะ ถ้าถามฉันสำหรับคนประเภทนี้ควรยกเลิกสัญญาโดยเร็วที่สุด หยูรันรันที่อยู่ด้านข้างม้วนริมฝีปากของเธอ เดินไปที่ลานเทียนเทียนแล้วพูดว่า ฉันกำลังคิดที่จะยกเลิกสัญญา แม้ว่าเธอต้องการรับรองต่อไปฉันก็จะไม่ต่อสัญญาของเธอ เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลานเทียนเทียนก็เงยหน้าขึ้น และจ้องมองไปที่หยูรันรันดวงตาของเขาเป็นประกาย รันรันคุณ ในห้องประชุม เพื่อนร่วมงานทุกคนในแผนกปฏิบัติการเงยหน้าขึ้นมองทันทีและมองไปที่หยูรันรัน แม้แต่ตอนนี้พวกเขาก็รู้สึกแบบเดียวกัน นับตั้งแต่หยานโหรรันเข้ามารับการรับรองปัญหาก็ไม่เคยหยุดนิ่ง การให้แผนกปฏิบัติการทั้งหมดเพิ่มภาระงานที่ไม่จำเป็นจำนวนมาก มันทำให้ทุกคนเหนื่อยมาก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือในโลกธุรกิจ ทุกคนล้วนเป็นหมาป่าในชุดแกะ ถึงแม้จะเกลียดกันและถึงจะเกลียดกันขนาดไหนก็ยังต้องยิ้มเมื่อเจอกัน นี่คือสิ่งที่ว่ากันว่า จงรักษาเส้นบางๆในชีวิตไว้เพื่อเราจะได้พบกันอย่างง่ายดายในอนาคต อย่างไรก็ตาม นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นความไม่ลงรอยกันแบบนี้ซึ่งไม่ได้ถูกปกปิดเลย พฤติกรรมที่หายากและครอบงำของหยูรันรัน ทำให้พวกเขารู้สึกมีความสุขและอบอุ่นในใจอย่างมาก พวกเขารู้สึกอยู่เสมอว่าหยูรันรันไม่เหมือนผู้นำธรรมดาที่อยู่ทางโลก จิตใจของเธอสดใสเสมอ ระหว่างคิ้วของหยูรันรันมีความหนาวเย็นเล็กน้อย และเสียงของเธอก็เย็นชา เทียนเทียนโปรดร่างสัญญาเลิกจ้างตอนนี้ จากนั้นจึงร่างการละเมิดสัญญา โปรดไปที่แผนกประชาสัมพันธ์เพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องค่าตอบแทนที่เฉพาะเจาะจง เสร็จแล้วก็เอามาให้ฉัน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมา หลานเทียนเทียนก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเธอไม่คาดคิดว่าหยูรันรันจะตัดสินใจเร็วขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม ทุกคนสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นบริษัทของหยานโหรรันที่ริเริ่มติดต่อกับหลงเถิง เพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือและการรับรอง นอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์และสภาพของหยานโหรรันแล้ว เธอก็ค่อนข้างเหมาะสมจริงๆนั่นเป็นเหตุผลที่เธอเห็นด้วยกับการรับรองนี้ เนื่องจากบริษัทของหยานโหรรันมีความจริงใจมาก จึงมีการเปิดช่องทางสีเขียวเป็นพิเศษสำหรับหยานโหรรัน เธอยังได้รับการจัดลำดับความสำคัญในการถ่ายทำโฆษณานำหน้าจ้วงเหอซวนอีกด้วย เป็นผลให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นโดยไม่คาดคิด นอกจากนี้ในขณะนั้นบริษัทยังให้ความสำคัญกับการรับรองนี้ จึงไม่ส่งโดยตรงไปยังฝ่ายประชาสัมพันธ์ตามกระบวนการปกติ แต่มอบให้กับหยูรันรันที่มีประสบการณ์ในด้านนี้ค่อนข้างมาก ฝ่ายปฏิบัติการมีหน้าที่รับผิดชอบในการรับรอง เรื่องนี้ต้องใส่ใจขนาดไหน ฝ่ายปฏิบัติการทั้งหมดนอกจากจะดำเนินโครงการของตนเองให้เสร็จสิ้นทุกวันแล้ว ยังต้องรับรองงานให้เสร็จสิ้นอีกด้วย หลังจากการหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องหลายวัน บรรยากาศในแผนกปฏิบัติการทั้งหมดค่อนข้างตกต่ำ เมื่อประกอบกับการไม่ให้ความร่วมมือของหยานโหรรัน เธอจึงจงใจทำให้งานช้าลง พูดตามตรงแผนกปฏิบัติการจะดีกว่านี้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำอย่างหยูรันรัน บางทีพนักงานก็บ่นไปแล้ว อย่างไรก็ตามในตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่านั้น นั่นคือตอนนี้การรับรองได้เริ่มต้นแล้วใครจะเข้ามาแทนที่หยานโหรรันได้ เมื่อนั้นการรับรองนี้จึงจะเสร็จสมบูรณ์ได้สำเร็จ นี่เป็นคำถามเดียวที่อยู่ในใจของทุกคน หลานเทียนเทียนมองไปที่หยูรันรันและโค้งงอริมฝีปากของเขา มีใครได้เลือกหรือยัง หยูรันรันส่ายหัว ยังไม่มี หลานเทียนเทียนพยักหน้าและเงยหน้าขึ้นมองเธอทันที แล้วปล่อยให้จ้งเหอซวนเป็นโฆษกต่อไปล่ะ อย่างไรก็ตามเขายังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของหลงเถิงด้วย ดังนั้นทำไมไม่เพิ่มอีกสักหน่อยล่ะ ยิ่งกว่านั้นฐานแฟนคลับของเขาก็มีมากเช่นกัน ผมคิดว่ามันเหมาะสมกว่า อย่างไรก็ตามหยูรันรันส่ายหัว ไม่ว่าจ้งเหอซวนจะเหมาะสมแค่ไหน เราก็ปล่อยให้เขารับรองผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันนี้ไม่ได้อีก ยิ่งกว่านั้นผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้ยังมีการแข่งขันในระดับหนึ่ง ณ จุดนั้นผลกำไรมีมากกว่าการสูญเสียโดยก่อให้เกิดความขัดแย้ง เมื่อได้ยินสิ่งนี้หลายคนก็พยักหน้า จากมุมมองนี้จ้งเหอซวนไม่ใช่ผู้สมัครที่เหมาะสมอย่างยิ่ง นั่นคงเป็นเรื่องยากที่จะทำเธอจะหันไปหาใครได้อีก โทรศัพท์มือถือดังขึ้นหยูรันรันหยุดครู่หนึ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเงยหน้าขึ้นมอง วันนี้มาหยุดที่นี่กันเถอะ เราจะหารือเรื่องการเปลี่ยนโฆษกในภายหลัง มายุติเรื่องการยกเลิกสัญญากับหยานโหรรันก่อน ทุกคนพยักหน้า แท้จริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้คือการแก้ปัญหามันฝรั่งร้อนนี้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้อะไรจะน่าพึงพอใจไปกว่าการถูกตบหน้าต่อหน้าตัวเอง เนื่องจากเธอเลือกที่จะทำตัวเหมือนยิ่งใหญ่ต่อหน้าทุกคน เธอจึงต้องแบกรับราคาของการแสดงที่ยิ่งใหญ่ ยูรันรันเดินออกจากห้องประชุมแล้วรับโทรศัพท์ วินาทีต่อมาเสียงใจดีของหญิงชราก็ดังมาจากโทรศัพท์ รันรัน ฉันได้ยินจากจิงเฉินว่าคุณไปที่บริษัท คุณยุ่งมานานแล้วงานของคุณเป็นยังไงบ้าง คืนนี้คุณอยากไปทานอาหารเย็นที่บ้านคุณย่าไหม ยูรันรันหยุดชั่วคราวและมองดูเวลาซึ่งเป็นเวลาบ่าย 5 โมงแล้ว ใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วแต่เรื่องของเธอยังไม่เสร็จสิ้น เธอเดาว่าเธอจะต้องทำงานล่วงเวลาวันนี้เธอจึงพูดว่า คุณย่าวันนี้มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นในบริษัท ฉันอาจจะต้องทำงานล่วงเวลา ดังนั้นฉันจะไม่ไปวันนี้ หลังจากที่ฉันจัดการเรื่องที่นี่เสร็จแล้ว ฉันจะไปกินข้าวเย็นกับคุณที่บ้านของคุณ หญิงชราหยุดครู่หนึ่งแล้วยิ้มแล้วพูดว่า โอเคตกลง ในเมื่อเจ้ายุ่งเจ้าก็ควรจะยุ่งเสียก่อน แล้วฉันจะไม่รบกวนคุณ ตกลง หลังจากวางสายแล้วหยูรันรันก็หายใจเข้า แม้ว่าจะมีหลายสิ่งที่ต้องทำ แต่คำทักทายจากครอบครัวของเธอทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นมีขวัญกำลังใจสูง ในอีกด้านหนึ่งน้ำผึ้งของหยานโหรรันถูกเติมทีละถ้วย แต่เจ้าหน้าที่ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย เสี่ยวเฉิงนั่งข้างเขาและไม่เคยพูดถึงเรื่องการขอให้เขาไปถ่ายทำเลย เมื่อก่อนเขาไม่สามารถลงบันไดได้ แต่ตอนนี้เมื่อไม่มีใครปูบันไดให้เขาเขาก็กระสับกระส่ายเล็กน้อย เธอถามเสี่ยวเฉิงด้วยใบหน้าบูดบึ้งและถามว่า เกิดอะไรขึ้น มีสายจากฝ่ายปฏิบัติการโทรมากี่สาย เสี่ยวเฉิงดูเขินอายและทำอะไรไม่ถูก ไม่มีการโทรเข้ามาแม้แต่ครั้งเดียว อะไรนะ หยานโหรรันขมวดคิ้วทันที ผู้ช่วยเสี่ยวเฉิงมองหน้าเธอจากด้านข้างและรู้ว่าเธอก็กังวลเช่นกัน เมื่อใช้โอกาสนี้เขาจึงพูดอย่างรวดเร็วว่า พี่สาวโรรันฉันคิดว่ามันเกือบจะเพียงพอแล้ว หลังจากที่ฉันทิ้งพวกเขาไว้ตามลำพังมาเกือบ2 วัน เราทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ได้รับการรับรองนี้ นอกจากนี้หลงเถิงยังเป็นยักษ์ใหญ่ในการรับรองในประเทศ ถ้าเราทำให้เขาขุ่นเคืองอย่างรุนแรง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาจะลำบากใจที่เขาใส่รองเท้าให้เรา ทำไมเราไม่ไปที่นั่นแล้วปฏิบัติต่อยูรานดีกว่า จะได้ไม่เติมเชื้อไฟให้ไฟล่ะซิสเตอร์โรรันคุณคิดอย่างไร บทที่258 ชาเขียว หยานโรรันไม่เข้าใจสิ่งนี้ เธอแค่อยากจะสอนบทเรียนให้กับยูรันรัน ถ้ามันสร้างปัญหาให้ตัวเองจริงๆ ไม่ว่าเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กเธอก็ต้องใช้เวลาและพลังงานเพื่อแก้ไขมันเสมอ โอเคไปกันเลย พี่สาวโรรันวันนี้ฉันรู้สึกไม่สบาย ดังนั้นฉันจะไม่ไปกับคุณ เหลียงชิงอี้บอกว่าเธอลงไปชั้นล่างแล้ว และจะพาช่างแต่งหน้าส่วนตัวของคุณไปด้วย เธอน่าจะมาที่นี่เร็วๆนี้ เสี่ยวเฉิงยืนขึ้นในเวลานี้ดูเหนื่อยล้า หยานโรรันขมวดคิ้ว แต่เสี่ยวเฉิงก็หันหลังกลับและจากไปแล้ว เมื่อเหลียงชิงอี้ขับรถหยานโรรันไปที่สตูดิโอ เธอพบว่าสตูดิโอนี้ไม่ใช่ทีมถ่ายทำที่กำลังรอเธออยู่อีกต่อไป แต่เป็นอีกทีมที่เช่าสตูดิโอ ทันใดนั้นใบหน้าของหยานโหรรันก็มืดลง และเหลียงชิงอี้ก็รีบโทรหาเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบการถ่ายภาพ ในอีกด้านหนึ่งหลานเทียนเทียนบังเอิญอยู่ข้างๆหยูรันรัน เมื่อเขาเห็นสายเรียกเข้าจากผู้ช่วยของหยานโหรรัน เขาก็บอกพนักงานทันทีว่าเขาจะรับสายจากนั้นจึงรับสาย สวัสดี เสี่ยวเฉิงไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครมาระยะหนึ่งแล้วเขาจึงพูดว่า สวัสดีครับคุณเป็นทีมงานที่รับผิดชอบในการถ่ายทำใช่ไหม คุณมาจากแผนกปฏิบัติการหรือเปล่า ฉันรู้ว่าฝ่ายปฏิบัติการของคุณรับผิดชอบตารางการถ่ายทำของเรา แต่เกิดอะไรขึ้นวันนี้ทำไมเราจึงไม่หยุดถ่ายทำ คุณไม่ได้แจ้งให้เราทราบว่าเราหยุดถ่ายทำด้วยซ้ำ หลานเทียนเทียนตะคอก ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากถ่ายรูปแต่ฉันไม่อยากให้คุณถ่ายรูป คนดังของคุณเก่งเกินไป วัดเล็กๆในหลงเถิงนี้ไม่สามารถรองรับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทั้งสองของคุณได้ นอกจากนี้หลานเทียนเทียนมีหน้าน้อยเกินไป ได้โปรดหากคุณไม่มีเงินพอฉันจะไม่รบกวนคุณ คุณคือ เหลียงชิงอี้เพิ่งมาถึงและยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ อย่างไรก็ตามเธอรู้ว่าหยานโหรรันประสบปัญหาในฐานะช่างแต่งหน้าของหลงเถิง ครั้งนี้ฉันนำช่างแต่งหน้าส่วนตัวของหยานโหรรันมาช่วย ฉันเป็นผู้รับผิดชอบทีมปฏิบัติการ และเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงต่อตารางการถ่ายทำ เพื่อการรับรองของหยานโหรรัน เหลียงชิงอี้ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ดูเขินอายมาก พี่หลานคุณเป็นคนเก่งมาก ฉันเสียใจจริงๆที่คุณทำอะไรไม่ได้ สิ่งสำคัญคือครูหยานของเราก็อยากจะมุ่งมั่นเพื่อความเป็นเลิศในทุกสิ่งเช่นกัน เพราะฉะนั้นฉันจึงเสียเวลา ฮึม หลานเทียนเทียนตะคอกอย่างเหน็บแนม มุ่งมั่นเพื่อความเป็นเลิศเหรอ ใช่พี่หลานมันไม่สำคัญจริงๆพี่สาวของเราโหรรันเพิ่งกลับมา ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการรับรองครั้งแรกของเธอ เพราะฉะนั้นฉันจึงอยากให้ช่างแต่งหน้าออกแบบการแต่งหน้าอย่างเหมาะสม พี่สาวโรรันรู้ด้วยว่าเธอปล่อยให้คุณรอเป็นเวลานาน และเธอก็รู้สึกผิดมากจึงโทรหาช่างแต่งหน้าส่วนตัวของเธอที่อยู่ห่างไกล และขอให้เธอรีบไปทันที ยิ่งไปกว่านั้นเธอวางแผนที่จะเชิญชวนทุกคนให้มา กับเธอหลังการถ่ายทำได้เวลากินแล้ว ฮ่าฮ่าสำนึกผิดเหรอ ฉันไม่เห็นว่าเธอรู้สึกผิดอย่างไร นอกจากนี้เราไม่กล้ากินอาหารของคุณ ใครจะรู้ว่าเธอจงใจหลอกเราและซ่อนช่างแต่งหน้าส่วนตัวของเธอ จินหวูที่อยู่ตรงหน้าเรา เธอยืนกรานที่จะทำให้เรื่องยากสำหรับทีมช่างแต่งหน้าหลงเถิงของเรา ระดับเทคนิคของพวกเขาไม่ดี แต่ใช่คุณโรรันฉลาดแค่ไหน เธอเคยโดนแต่ตอนนี้หายไปแล้วแต่แล้วไงล่ะ ท้ายที่สุดแล้วผู้คนยังคงถือว่าตัวเองเป็นดาราดัง เมื่อได้ยินคำพูดของหลานเทียนเทียนการแสดงออกของเหลียงชิงอี้ก็เปลี่ยนไปทันที พี่หลานคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แล้วการซ่อนความงามไว้ในบ้านทองหรือจงใจทำเรื่องยุ่งยากล่ะ พี่สาวของเราโรรันอ่อนโยนมากมาโดยตลอดและจะไม่ทำอย่างนั้น มันต้องมีเรื่องเข้าใจผิด เอาละหยุดพูดได้แล้วฉันไม่รู้ว่าคุณโรรันอ่อนโยนหรือไม่ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่ามีคนในโลกนี้ที่แกล้งทำเก่งมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่แข็งแกร่งพอ แต่พวกเขายังคงยืนกรานที่จะอวดแค่นั้นแหละ ในอนาคตคุณพี่สาวโรรันอยากถ่ายรูปอะไร ให้เธอหาคนอื่นมาถ่ายรูปด้วยตัวเองโอเคไหม ฉันยังคงพูดในสิ่งที่ฉันพูด วัดหลงเถิงของเรามีขนาดเล็กและไม่สามารถรองรับพระพุทธรูปองค์ใหญ่เช่นคุณได้ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถยกเลิกสัญญาได้เช่นกัน เซ็นสัญญาผิดสัญญา เมื่อถึงเวลาเราจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ทั้งหมด แล้วเราจะปล่อยมือกันและไม่มีวันเกี่ยวพันกันจนตาย แค่นั้นแหละ หลังจากที่หลานเทียนเทียนพูดด้วยน้ำเสียงสูงเสร็จแล้ว เธอก็วางสายโทรศัพท์โดยตรง เกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นสีหน้าของผู้ช่วยเปลี่ยนไปทันที หยานโหรรันก็ขมวดคิ้วและถาม เหลียงชิงอี้พูดด้วยใบหน้าที่น่าเกลียด ซิสเตอร์โหรรันพวกเขาบอกว่าพวกเขาต้องการยกเลิกสัญญาของเรา ใบหน้าของหยานโหรรันเปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดทันที หลานเทียนเทียนยังกล่าวอีกว่าเขาจะปฏิบัติตามการละเมิดสัญญา อะไรนะ ดวงตาของหยานโหรรันเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีและเธอก็เม้มริมฝีปาก เหลียงชิงอี้กังวลมากและสูญเสีย พี่หยานฉันควรทำอย่างไรดี การรับรองหายไปแล้ว ทันทีที่เธอขึ้นมาเธอก็สูญเสียการรับรอง โลกนี้มันบ้าจริงๆ ทำไมเธอบ้าหรือบ้าทั้งโลก คุณรู้ไหมว่าการรับรองนี้มีความสำคัญต่อเธอและหยานโหรรันแค่ไหน นี่เป็นสิ่งเดียวที่หยานโหรรันสามารถพลิกกลับได้ แล้วตอนนี้มันก็หายโอกาสที่จะพลิกกลับหมดลงแล้ว หลงเถิงเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของประเทศ คนทั้งโลกรู้ดีว่าตราบใดที่คุณยอมรับการสนับสนุนจากหลงเถิง ชื่อเสียงของคุณก็จะเพิ่มขึ้นหลายระดับทันที และที่สำคัญกว่านั้น หยานโหรรันกำลังสนับสนุนผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นใหม่ของหลงเถิงในครั้งนี้ นี่เป็นโอกาสที่หลายคนดิ้นรนเพื่อให้ได้มา มันขนาดนั้นเลยเหรอ ยิ่งกว่านั้นเหตุผลคือของหวงยังคงเหมือนเดิมยอมรับไม่ได้ นี่คือความพยายามที่จะผิดสัญญา หยานโหรรันหยุดครู่หนึ่งแล้วเยาะเย้ย ดูเหมือนเขาจะตอบสนองแล้ว ผิดสัญญาพวกเขาคิดว่าสัญญาเป็นเพียงการตกแต่งจริงๆหรือ เอาละในเมื่อพวกเขาไม่ใจดีฉันก็ไม่ยุติธรรมด้วย ในขณะนี้จิตใจของหยานโหรรันยังคงว่างเปล่า หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น แต่รู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายของเธอกำลังจะแข็งตัว จากนั้นความโกรธที่ไม่อาจบรรยายได้ก็ผุดขึ้นมาบนหน้าอกของเธอ มีเพียงความคิดเดียวในใจของเธอในขณะนี้ นั่นคือการรับรองหายไปแล้ว พวกเขากล้าดียังไงพวกเขากล้าดียังไง ฉันควรทำยังไงดีพี่หยาน หยานโหรรันเยาะเย้ย อย่าตกใจแม้ว่าพวกเขาจะต้องการทำลายสัญญาก็ตาม พวกเขาไม่สามารถหาคนที่ใช่ได้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย พวกเขาผิดสัญญาจะเกิดอะไรขึ้นกับข้อตกลงการรับรองกับบริษัทครั้งต่อไป ถ้าเสือไม่แสดงพลังออกมา พวกมันคิดว่าฉันเป็นลูกแมวจริงๆใช่ไหม ขณะที่หยานโหรรันพูดเธอก็หยิบโทรศัพท์ออกมา เปิดเว่ยป๋อเต้นนิ้วของเธอและโพสต์เว่ยป๋อทันที ฉันไม่คิดว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่บทบาทของฉัน ที่ต้องเปลี่ยนไปโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า บางทียุคสมัยก็เปลี่ยนไปนะมันแค่รู้สึกเศร้ามาก เราไม่สามารถให้พื้นที่และโอกาสแก่นักแสดงรุ่นเก่าอย่างพวกเราที่กำลังจะกลับมาได้จริงๆเหรอ?